สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปิดเทอมแล้วค่ะ ปิดเทอมหรือว่าบางมหาวิทยาลัยเขาก็กำลังจะเปิดเทอม แต่ว่าของเรายังได้ปิดอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม สำหรับคลิปในวิดีโอนี้นะคะ เนื้อหาจะเป็นการแกะของฝากกันค่ะ ของฝากจากกาญจนบุรี ซึ่งบางชิ้นไม่ต้องกาญจนบุรีก็ซื้อได้ แต่ว่ามันสำคัญที่ว่า มีคนซื้อมาให้เราแล้วเราจะดีใจ เพราะว่ามันบ่งบอกว่าเขายังมองเห็นเราว่า เอ้ย มีคนแบบคิดถึงเราถึงซื้อมาฝาก มันอบอุ่นใจตรงนั้นแหละค่ะ แล้วก็สร้อยข้อมือที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ชิ้นละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น อืม ราคาถูกมากๆเลยนะคะ แล้วใส่สวยมากค่ะ ใส่น่ารักๆไปนู่นไปนี่ได้เลยนะคะ น่ารักสุดๆ